สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับคือก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรนะครับเมื่อผ่านพ้น 24 ชั่วโมงมาตั้งนานโขแล้วนะครับจนดูเหมือนมนนะเสื่อมไปหมดแล้วนะครับสำหรับนะคำพูดทรัมป์นะกับสงครามยูเครนนะครับที่เขาเคยประกาศไว้นะครับก่อนได้รับการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ ว่าถ้าหากเขาได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่2เนี่ยนะครับมันจะจบภายใน 24 ชั่วโมงนะครับแต่วันนี้ดูเหมือนเขาจะยอมรับความจริงมากขึ้นหรือไม่นะครับเมื่อมิตรภาพของเขาที่ยื่นต่อนะ “เพื่อน”ปูตินเนี่ยไม่ได้รับการตอบรับนะครับ ตามรายงานข่าวล่าสุดนะครับทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนโทนนะท่าทีนะครับท่ามกลางความคับข้องใจนะครับกับปูติน โดยทรัมป์เนี่ยไม่ happy นะครับหรือว่าไม่มีความสุขนั่นเองขณะที่รัสเซียนะครับหยุดกลางคันเรื่องของการพูดคุยพักรบ ทางเจ้าหน้าที่กองทัพยูเครนนะครับก็กล่าวว่านะความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยกำลังเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย ยังไม่แสดงท่าทีนะครับว่าโปรเคียฟเนี่ยอย่างเต็มที่ โดยข่าวนะครับกล่าวว่าโทนเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับของสหรัฐเนี่ยเปลี่ยนไปขณะที่รัสเซียนะครับต่อเนื่องที่จะทุบยูเครนนะครับต่อไป โดยทางทรัมป์นะครับตอบโต้ต่อการโจมตีทางอากาศของรัสเซียล่าสุดนะครับต่อโรงพยาบาลสำหรับสตรีมีครรภ์แล้วก็หลังคลอดนะครับแห่งหนึ่งในยูเครน ซึ่งทรัมป์นะครับกล่าวว่าเขาทราบนะเกี่ยวกับการโจมตีนั้น แล้วก็สัญญานะครับว่าพวกคุณเนี่ยกำลังจะมองเห็น บางสิ่งนะกำลังจะเกิดขึ้น โดยคำวิพากษ์วิจารณ์ของเขานะได้ไฮไลท์ความคับข้องใจนะครับที่กำลังเติบโตขึ้นกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับของรัสเซีย ซึ่งทรัมป์นะครับกระทั่งบัดนี้เนี่ยได้ล้มเหลวที่จะทำให้ปูตินนะครับเห็นด้วยกับการหยุดยิงนะครับอย่างถาวรในยูเครน ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทรัมป์ได้ปรากฏนะที่จะอยู่นะข้างเดียวกันกับยูเครนนะครับด้วยการกระทำต่างๆของเขา โดยทางวอชิงตันนะครับได้ หวนกลับคืนนะครับ การจัดส่งของอาวุธยุทโธปกรณ์แก่ยูเครนผ่านทางเหล่าพันธมิตรเนโต โดยทางวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับประธานาธิบดีนะครับยูเครนเนี่ยได้กล่าวว่า พวกเรานะครับได้รับนะสัญญาณนะทางการเมืองต่างๆนะที่ระดับสูงสุด รวมถึงนะครับจากทางสหรัฐด้วยและก็จากบรรดานะครับของเพื่อนยุโรปนะครับของพวกเรา ตามรายงานต่างๆทั้งหมด บรรดาการจัดส่งนะครับความช่วยเหลือได้ถูกหวนกลับคืน และทางทรัมป์นะครับยังได้ปฏิญาณนะครับที่จะมอบอาวุธต่างๆเพิ่มเติมแก่เคียฟรวมถึงระบบแพทริออตด้วยนะโดย ตามรายงานนะครับข่าว นะครับสหรัฐเนี่ยกำลังจะวางแผนนะที่จะนะตบการคว่ำบาตรใหม่ต่างๆกับรัสเซียนะซึ่งทรัมป์ยังได้ประกาศว่าเขาจะสร้างนะครับหนึ่งแถลงการใหญ่ต่อสงครามนั้นนะครับในวันจันทร์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับประธานาธิบดีสหรัฐนะครับได้วิพากษ์วิจารณ์ปูตินนะสำหรับ นะการโยนหาเหวอะไรมากมายเนี่ยนะครับนะโดยในสัปดาห์ที่แล้วนะทรัมป์ได้แสดงออกความผิดหวังนะต่อการพูดคุยโทรศัพท์ร่วมกับปูติน สิ่งนี้นะครับขัดแย้งกันนะกับการโอบกอดนะยอมรับของปูติน แล้วก็ความไม่พอใจนะครับของประธานาธิบดียูเครน และก่อนหน้านี้นะครับเขาได้ตำหนิโวโลดิเมียร์นะครับเซเลนสกี้นะสำหรับสงครามรัสเซียยูเครนนั้นนะครับที่ยาวนานมาถึง 3 ปีนะครับ เขายังได้มีการแสดงโชว์ทางสาธารณะนะอันน่าอัปลักษณ์นะร่วมกับเซเลนสกี้ในห้องทำงานรูปไข่นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเหล่าพันธมิตรตะวันตกของยูเครน ยังคงคิดว่าทรัมป์เนี่ยมองปูตินนะเป็นเช่นคู่หุ้นส่วนหลักนะของการตกลงเจรจาของเขา และเซเลนสกี้นะครับก็เป็นอุปสรรคเบื้องต้นนะต่อข้อตกลงสันติภาพใด ๆ ที่สามารถทำงานได้ โดยพวกเขาเชื่อว่านะครับการส่งมอบอาวุธเคียฟเนี่ยไม่ได้มีความหมายนะอย่าง จำเป็นนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงหนึ่งในพลวัตทั้งมวลนะครับของสงคราม อย่างไรก็ตามนะครับนายกรัฐมนตรีอังกฤษ และก็ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะครับ ก็ได้มีคำแนะนำเซเลนสกี้นะครับที่จะนะเสนอนะความยกย่องชมเชยแก่ทรัมป์นะครับแล้วก็กล่าวขอบคุณวอชิงตันเสมอๆนะสำหรับการสนับสนุนทางการเงินและก็ทางการทหารของพวกเขานะ ตามรายงานข่าวนะครับว่าทรัมป์เนี่ยกำลังไม่พอใจปูตินนะครับนะที่ไม่ยอมเชื่อเขานะให้พักรบ แล้วก็หยุดยิงนะในสงครามยูเครนเนี่ยอย่างถาวร แต่กลับมีการระดมยิงนะถล่มยูเครนอย่างหนักนะครับ จนยับเยินนะครับ ล่าสุดก็มีรายงานนะครับกล่าวอ้างว่ารัสเซียนะถล่มใส่โรงพยาบาลแม่และเด็กนั่นเอง นะทำให้ท่าทีโทนเสียงของทรัมป์เนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับตามรายงานข่าว แล้วก็บอกว่าเขาจะมีการแถลงการใหญ่นะครับในวันจันทร์นี้นะครับเกี่ยวกับสงครามนี้ ก็อาจจะมีการนะครับกลับไปส่งอาวุธรอบใหม่นะครับให้กับยูเครนนะครับนะตามข่าวที่วิเคราะห์กัน ตามรายงานข่าวนะจากเซเลนสกี้ด้วยนะครับว่ามีสัญญาณดีนะครับทางการเมืองที่สหรัฐเนี่ยจะจัดส่งอาวุธ แล้วก็รวมถึงแพทริออตนะครับให้แก่ยูเครนรอบใหม่ด้วยนะ ส่วนทางพันธมิตรยุโรปของยูเครนเนี่ยนะครับอย่างอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็มองว่าการจัดส่งเหล่านี้นะมันก็ไม่ได้ทำให้พลวัตของสงครามนี้นะครับเปลี่ยนแปลงไปอะไรมากมายนะครับ แล้วก็บอกให้เซเลนสกี้นะครับ ชมเชยนะยกย่องแล้วขอบคุณนะสหรัฐนะขอบคุณทรัมป์เนี่ยอยู่บ่อยๆ อยู่เสมอๆนะ ในความช่วยเหลือทั้งทางการเงินและทางการทหารนะครับ จากข่าวนี้นะมันก็ชัดเจนว่าใครเนี่ยอยู่นะฝ่ายใครและใครเนี่ยไว้วางใจใคร ใครเล่นละครอะไรไว้นะที่เมื่อเชื่อมนะกับข่าวที่ว่าจีนเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้รัสเซียนะแพ้ในสงครามยูเครนนะครับ เราก็พอจะมองออกว่าใครเนี่ยฝ่ายใคร ใครไว้วางใจได้จริงนะครับ แล้วก็ใครเนี่ย นะเล่นละครแล้วก็ไว้วางใจนะไม่ได้จริงนั่นเองนะ ดังนั้นนะครับสงครามนี้ก็เชื่อว่าไม่จบง่ายแหละครับ นะมีโอกาสสูงมากทีเดียวนะครับ นะที่น่าจะลากยาวนะไปจนทั้งถึง Great War หรือไม่นะครับในช่วงอีกประมาณสัก 2-3 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าตอนนี้ชัดเจนนะครับว่ารัสเซียเนี่ยนะเขาเชื่อใครนะเขาเลือกใคร นั่นเองจีนก็แสดงความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าจะไม่ปล่อยให้รัสเซียพ่ายแพ้ ก็มีการพูดคุยกับทางด้านยุโรปนะครับ ก็หมายความว่า ถ้ายุโรปนะยังฝืนต่อนะที่จะเอาชนะรัสเซียเนี่ย วันหนึ่งนะครับอาจต้องเจอกับจีนหรือเปล่า เพราะว่ารัสเซียไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับ จีนกับรัสเซียมาแพ็คคู่นะครับนะไม่ได้ขายเดี่ยวๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชัดเจนนะครับว่ารัสเซียนะเลือกนะอยู่ทางฝ่ายจีนนะไม่ได้อยู่ทางฝ่ายสหรัฐตามที่ทรัมป์เสนอมานะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ